สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ขึ้นต้นไม้ซุ่มยิงปลาครับ ผมเห็นปลานิลลอยอยู่โคนต้นไม้นี่หลายตัวอยู่ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าพอจะได้ตัวไหมครับ ครับลอยอยู่ใต้น้ำเป็นฝูงเลยครับ มันกำลังจะขึ้นมา เดี๋ยวผมลอยขึ้นใกล้ผิวน้ำที่สุดเลยครับ หมายนี้ผมเพิ่งมาครับมัน ยังไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่ จะรอให้ มันขึ้นมาใกล้ผิวน้ำหน่อยนะครับ บางตัวก็ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมดูผมเห็นตัวเคืองๆอยู่ตัวหนึ่ง ผมจะลอยขึ้นมา มีหลายตัวครับ มันหันหลังให้ผม ปลาหันหลังยิงยากครับ เดี๋ยวผมรอมันกลับลำก่อน มันไม่ยอมกลับลำ มีหลายตัวครับ ว่ายใต้น้ำไม่ยอมลอย อ๋อกลับลำตัวแล้ว เดี๋ยว ว่ายเข้าไปมุมอับครับ มีหลายตัวอยู่ครับ ปลาหัน หลังหมดเลยครับ ครับกำลังขึ้นน้ำ ผมลองตัวครับ โดนครับ โดนครับ สายวิ่งแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวไม่ใช่ใหญ่มาก มีลอยขึ้นมาตัวครับลอยใต้น้ำใต้ปลาเค็ม เดี๋ยวลองดูนะครับ โดนครับ โดนครับ ผมไม่ใหญ่หรอกครับไซส์ปลาเค็ม นี่ครับ เนื่องจากตรงนี้ปลามันเริ่มระแวงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปขึ้นต้นไม้ต้นนู้น มุมนี้ลอยอยู่หลายตัวครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวที่มัน หันข้างให้ผมแล้วกัน เพราะส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะหันหน้าให้ผม ปลามันเริ่มระแวงแล้ว รู้สึกว่ามันจะมองเห็น หลบน้ำนะครับ เราจังหวะใหม่ เราจังหวะขึ้นมาใหม่ครับ ปลานิลเป็นปลาที่มีลูกตาโตครับ มันจะมองได้รอบ มันจะมองได้วงกว้างมาก ยิงปลาช่อนครับ โดนครับ จังหวะปลาช่อนจิบน้ำพอดีเลย เดี๋ยว ตัวไม่ใหญ่เลยครับ พันไปพันกิ่งไม้ใต้น้ำแล้ว ผมต้องลงไปเอาแล้วครับเพราะว่า กิ่งไม้มันแน่น เนื่องจากเมื่อกี้ ยิงปลาช่อนไปแล้ว มันไปพันไม้ใต้น้ำ ผมก็เลย ต้องลงไปเอาครับ ดำลงไปเอา ตัวเปียกเลยครับ